ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการคำนวณกระเบื้องปูพื้นแบบนี้นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าพื้นที่เราต้องการปูหรือว่าผนังที่เราต้องการปูเนี่ยต้องใช้กระเบื้องกี่แผ่นต้องใช้กระเบื้องอยู่กี่กล่องมีวิธีการคำนวณง่าย ๆ แบบนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมักจะเข้าใจผิดนะครับว่ากระเบื้อง1กล่องเนี่ยสามารถปูได้1ตารางเมตรนะครับกระเบื้อง1กล่องนะครับใช่ว่าจะปูได้1ตารางเมตรเสมอไปนะครับตัวอย่างเช่นนะครับกระเบื้องขนาด60คูณ60เนี่ยสามารถปูได้ 1.44 ตารางเมตรนะครับถ้าเป็นกระเบื้องขนาด40คูณ40เนี่ยก็สามารถปูได้1ตารางเมตรโดยเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องรู้ในการปูกระเบื้องนะครับ เราต้องทราบก่อนนะครับว่ากระเบื้อง1กล่องเนี่ยสามารถปูได้กี่ตารางเมตรนะครับโดยปกตินะครับกระเบื้องทุกกล่องทุกไซส์ขนาดนะครับจะเขียนติดไว้บนกล่องอยู่แล้วนะครับว่ากระเบื้องกล่องนี้เนี่ยสามารถปูได้กี่ตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่ากระเบื้องกล่องนี้ปูได้กี่ตารางเมตรนะครับตัวอย่างเช่นนะครับเราจะใช้ขนาดกระเบื้อง60คูณ60ในการปูนะครับกระเบื้องขนาด60คูณ60เนี่ยสามารถปูได้ 1.44 ตารางเมตรนะครับหลังจากที่เรารู้ขนาดกล่องว่ากล่องนี้เนี่ยปูได้กี่ตารางเมตรนะครับจากนั้นนะครับเราก็ต้องมาหาพื้นที่ของเรานะครับ ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีกี่ตารางเมตรนะครับ ตัวอย่างตรงนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ 9 เมตร มีความยาวอยู่ที่ 11 เมตรนะครับเราก็นำ9มาคูณกับ 11 นะครับ ก็จะได้เป็น 99 ตารางเมตรนะครับ หลังจากที่เราได้ออกมาเป็น 99 ตารางเมตรแบบนี้นะครับ เราก็นำ 99 นะครับ มาหารกับ 1.44 นะครับ เราก็จะได้กระเบื้อง 68.7 กล่องแบบนี้นะครับ เราก็ต้องซื้อประมาณ 70 กล่องโดยเฉลี่ยนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีในการคำนวณหากระเบื้องปูพื้นแบบนี้นะครับ ลองนำวิธีนี้ไปใช้งานกันดูนะฮะ